คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสล็อตสุดฮิตอย่างโรม่ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากันด้วยงบสองร้อยครับ งบสองร้อยผมขอไปสักสิบห้าแล้วกันนะครับ เทอร์โบเหมือนเดิมครับผม โอ้โห bet แรกนะครับ มาอีกแล้วครับ bet แรกนะฮะ bet แรกรู้เรื่องเลยครับ อือหือ ไปครับ เข้าโบนัสก็ช่วงนี้นะครับ โล่ซะส่วนใหญ่ครับ <laughs> ถือว่ามาเอาโล่แล้วกันนะครับ อือหือ มา สองโล่ ไม่ได้ดีใจเท่าไหร่เลยครับ ได้โบนัส ไปครับ โล่อีกไหม อืม มาดาบ อือหือ หลบนะฮะ มาดาบสอง อืม โดนนะครับ โอกาสโดนน้อยนะครับผมว่าช่วงนี้ ไปครับ นะ โล่อีกแล้วครับ ถือว่าเข้ามาเอาโล่นะครับ หมดครับ ไปครับ ต่อครับ โอ้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไปต่อครับ ไปต่อ ลด ลดเบ็ดนิดนึง โอ้ ยังมาอยู่ครับ สอง สองคอมโบครับ สองคอมโบ สามไหม ไม่สามครับ มาใหม่ครับ หนึ่งครับ โอ้ ไม่ต่อครับ ไปครับ ต่อ ขอไปเรื่อยๆนะฮะ ไปครับ ต่อครับ มาอยู่ ยังมาอยู่ครับ สอง สองคอมโบ โอ้ เหยียกลงมาสามครับ สวยครับ อือหือ สี่ free spin เข้าครับ อืม เยี่ยมครับ มาทั้งโบนัส มาทั้ง free spin เลยครับ รอบนี้ ไปครับ อือหือ โล่เต็มแถวครับ มา งุนได้อยู่ครับ อีกหนึ่งสปิน อีกหนึ่งสปินครับ หืม โล่ก็ยังได้อยู่ครับ องุ่นลงมาสักทีไหม โอ้ยังได้อยู่ครับ ดับคู่ โอ้โห ยังได้อยู่ครับ อืม อันนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ถือว่าไม่เกลือนะครับ free spin รอบนี้ แปลกเหมือนกันนะ <laughs> ไปครับ ต่อครับ อือหือ ครับ สี่ ไปครับ ไปต่อครับ โอ้โห ดอกนี้ อืม ร้อยแปดสิบครับ big win ครับ อืม เมื่อกี้อะไรเข้าผมมองไม่ทันเลยอะ ไปต่อครับ นี่เกิน เกินเป้าผมแล้วนะครับเนี่ย อืม เข้าอีกสอง combo ครับ สาม combo ครับ สี่ combo โอ้โห free spin เข้าครับรอบสอง โอ้โห เกินเป้าไปแล้วครับวันนี้ นะครับ free spin นะครับ ไม่ต้องเสีย bet นะครับ ลุ้นแต่ยอด win นะครับ อีกหนึ่ง spin ครับ มาครับ อืม ได้ครับ โอ้โห ไม่ต่อครับ ก็ได้ครับ ไม่ ไม่แย่ แปดสิบ โอเคครับ ไปต่อ ไปต่อนะครับ โอ้โห ยังมาอยู่ครับ อือหือ ยังได้อยู่ครับ โอ้ ดาบคู่มาอีก โอ้โห ร้อยสี่สิบสี่ ดอกนี้ โอ้โห big win รอบสองครับ โอ้ big win รอบสองครับ ไปต่อสักหน่อยดีกว่าครับ มันยังเข้าอยู่ เข้าอีกไหม เข้าอีกไหม อืม สิบห้าครับ อืม มาครับ ไปต่อครับ โอ้โห โล่ครับ เจ็ดสิบห้าครับ ดอกนี้ องุ่นได้อีกครับ อือหือ โอ้โห ดอกนี้เอาเรื่องเหมือนกันครับ ร้อยสิบ ไม่ติด free spin นะครับ ไปต่อครับ มาครับ โอ้โห ไม่ต่อนะครับ ก็อีกสิบห้า bet สิบห้าครั้งนี้แล้วกันนะครับ ถ้าไปต่อก็ไปต่อนะครับ ถ้าไม่ไปต่อนี่ผมขอเลิกนะครับ เลขสวยพอดีครับ มาฮะ ดูไปพร้อมกันครับ โอ้โห อือหือ โล่มาไม่มาครบนะฮะ อือหือ ถ้าโล่มาครบห้าแถวนี้ ได้ไปต่อนะ อันนี้ผมขออนุญาตเลิกนะครับ พอแค่นี้นะครับ หลายคนถามนะครับ เวลาที่ผมเล่นนะครับ ก็เวลาผมก็พยายามจะบอกทุกๆคลิปนะครับ ถ้าผมไม่ลืมนะ ในเวลาเที่ยงนะครับ เที่ยงสี่สิบเก้านะครับ ศุกร์สิบเอ็ดกันยานะฮะ ก็ตามนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูครับ เวลานี้อาจจะแตกก็ได้นะ ไม่แน่นะครับ อาจจะไม่แตกนะ อาจจะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ลองดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ขออนุญาต ฝากช่องนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ช่องของเรามีคลิป สล็อตโรม่าให้ดูกันเพลินๆเป็นประจำประจำนะครับ แตกบ้างไม่แตกบ้างก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ไปกดติดตามช่องสำรองด้วยนะครับ ช่องสำรองก็เหมือนกันนะครับ มี สล็อตนะครับ ให้ดูกันเพลินๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี เกมอื่นด้วยนะครับ เกมสล็อตอื่นๆนะครับ ในช่องสำรองนะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ กิจกรรมนะครับ แจกเครดิตผมจะย้ายไป ช่องสำรองเยอะหน่อยนะครับ อาจจะมีมาช่องนี้บ้าง แต่ว่าไปเน้นที่ช่องสำรองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้นะครับ ก็ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อาจจะไม่ได้ตอบ ก็วันนี้ตัวผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ปั่นสล็อตแตกกันรัวๆนะครับ เจอสิงโตก็ขอให้ดาบ ให้ได้ดาบคู่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บายครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ